เอาหมูกระเทียมพริกไทยดำนะเราทอด ขายดีนะเอาใครอยากดูสูตรตามพี่ญาไปดูกันได้เลยนะหมูคนรอคิวซื้ออย่างนี้เลยนะ หมูทอด กระเทียมพริกไทยหมูทอดกระเทียมพริกไทยหมูทอดธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ทำไมขายดีตามไปดูสูตรกันได้เลยสูตรง่ายๆไม่ยาก อ่ะคนรอซื้ออย่างนี้เลยนะนี่นี่นี่ คนรอคิวซื้ออย่างนี้เลยนะหมูทอดกระเทียมพริกไทย คนนี้เสื้อสีชมพูซื้อโลนึงใช่ไหม เสื้อสีชมพูปะ
เอาหมดเนี่ยเอาหมดเนี่ย
อ้าวเขาเอาหมดเลยจอยเอาหมด คนอื่นรอกระทะหลังเลยงั้นก็เจ๊เสื้อสีชมพูเหมาหมด เจ๊เสื้อสีชมพูเหมาหมดแล้วหมดแล้ว หมดอ่ะไปดูตามไปดูเลยค่ะเอาหมดเลยนะตอนแรกบอกซื้อโลนึงอันนี้เอาหมดเลย
อืม
อ่ะไป
ชิมแล้วมันอร่อยไง
ชิมแล้วมันอร่อยเขาบอกไปไปใครจะทำตามพี่ญาตามไปดูกันได้เลยจ้า มาดูขั้นตอนแรก วิธีเลือกเนื้อหมูอ่ะเจ๊เลือกส่วนไหนมัน เจ๊ สะโพกใช่ไหม
สะโพก
อ่าเนื้อสะโพกหั่นมาให้ดู เนื้อสะโพกสิบโลก็หั่นเหมือนเหมือนที่เคยหั่นเป็นเส้นๆน่ะ
หั่นยังไง
นี่นะเนื้อสะโพกนะ สิบโลนะต้องหั่นแบบนี้หั่นตามขวางเจ๊ นั่นแหละหั่นตามขวาง จะมีลายเส้นอยู่แบบเราก็หั่นขวางเส้นอันนี้อันนี้นะ
เลี้ยงห้าโลนะ
จ้ะ
หั่นไปหั่นไป ให้ได้สิบโล เอา หั่นให้ดูอีกทีนึง หั่นเป็นเส้นๆอันนี้เนื้อสะโพก หั่นเลยติดมันนิดๆก็ยิ่งอร่อยเนาะ
ใช่
ใช่ต้องติดมันหน่อยๆนะถึงจะอร่อย วิธีทำ หมูทอดกระเทียมนะ ข้อสำคัญคือต้องเลือกเลือกหมูเป็นนะเลือกหมูเป็นนะแข็งนะ เนื้อสะโพกนิ่มๆอ่ะ หั่นตามขวาง ไปหั่นหมูได้แล้วเดี๋ยวเราตามไปดูวิธี ต่อไป เราได้หมูมาสิบโลใช่ไหม เราก็มาล้างทำความสะอาดอันนี้คือเราล้างทำความสะอาดแล้วนะ เราวางไว้สะเด็ดน้ำนี่นี่นี่ หมูก็จะมาเป็นชิ้นได้ประมาณนี้นะได้ประมาณนี้นะ เนี่ยชิ้นประมาณนี้เหมาะเลยนะ ถ้าเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ไม่ได้ถ้าเล็กกว่านี้มันจะไม่นุ่มนะ ชิ้นประมาณนี้นะ เอาไปใส่ไปหมูใส่กะละมัง เทลงไปเลย หมูสิบกิโล เกลือ เกลือหนึ่งห่อ เกลือห้าสิบกรัมใส่ไป ไม่ต้องเค็มมาก เดี๋ยวพอเราหมักข้ามคืนไง ใส่เกลือห้าสิบกรัม ผงปรุงรสหมู หนึ่งร้อยกรัม ใส่ลงไป ผงปรุงรสหมูนะหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ชูรสนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อย แล้วแต่เราจะใส่ชูรส ใส่ลงไป แล้วก็รากผักชีสักสามสักห้าต้นนะ รากผักชีห้าต้น กระเทียมสักสิบกลีบนะ เราบดบดกระเทียมกับรากผักชีรวมกัน แล้วก็พริกไทยดำนี้หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะ เอาใส่ลงไป คลุกลงไปเลย รากผักชีกับกระเทียมเอามาบดด้วยกัน แต่พริกไทยดำนี้เราต้องตำเองนะ ถ้าพริกไทยดำที่เขาบดละเอียดมาแล้วมันจะไม่หอมนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะ แค่นี้ แล้วก็หมักขยำขยำขยำให้มันเข้ากัน ขยำไปประมาณสักสิบห้านาที ให้เนื้อมันเข้ากันนะ ขยำขยำไป อ้าวขยำแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ถุงนะ ใส่ถุง ใส่ถุงที่ใส่ได้แบบเย็นและร้อนอ่ะ ถุงไฮเดนเขาเรียก ไป อ้าวขยำขยำไปสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ถุงกันนะ พอเรานวดได้สิบห้านาทีนะ เราก็เอาถุงมาใส่นี่ถุงถุงไฮเดนนะ ถุงไฮเดน เอาใส่ลงไปเลย ตักใส่ถุงไปเลย ใส่ไว้ ใส่ถุง ต้องใส่ถุงอย่างนี้นะ อ่าใส่ไปเลย ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปเลย อ่าใส่แล้วมัดหนังยาง ผูกปากนะ ผูกปากให้แน่นเลย ผูกปาก ผูกปาก ผูกไว้แล้วเดี๋ยวไปโยนลงตู้น้ำแข็ง แช่น้ำแข็งไว้หนึ่งคืน แช่ไว้นะ แช่ไว้หนึ่งคืนเนาะ เอาน้ำแข็งกลบเลยนะ เอาไปพี่นะเทน้ำแข็งให้เจ๊หน่อย ไปทองโยนลงเลย ผูก ผูกไว้แน่น ผูกไว้แน่นเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ผูกไว้อย่างนี้เลยนะ ไม่ให้น้ำเข้าได้ ผูกไว้เลย ไป ไป แล้วเดี๋ยวเราไปโยนลงตู้เย็นกัน ไป ไปไป เราก็ไปใส่น้ำแข็ง ไป เอาวางไว้ ใส่น้ำแข็ง เอาน้ำแข็งเติมมาอีกหน่อยนึง เติมมาเลยเออนั่นแหละแล้วน้ำแข็งกลบเลยพี่นายเทมา เทน้ำแข็งทับเลย อ่าไป แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วเช้าเอาออกมาไปทอด เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทอดกัน นี่คือหมูที่เราหมักไว้ ตั้งแต่เมื่อวานนะหนึ่งคืนแล้วนะ แช่น้ำแข็งไว้ใช่ป่ะเราก็มาเอาออกมาเลยพี่นายมา ใส่กระมังเลยชุบแป้ง อ้าวเราได้หมูมาแล้วใช่ไหมเราก็ ใส่ลงไป พอพอ ชุบแป้งนิดเดียวนะอย่าไปชุบเยอะนะ ชุบนิดเดียวนะแป้งข้าวเจ้าละลายน้ำให้มันเหนียวเหนียวข้นๆแบบนี้นะ ชุบแป้งนิดเดียวพออย่าไปชุบเยอะ ชุบแป้งเยอะแล้วมันไม่สวยใช่ไหมพี่นายเอามา ชุบชุบแป้งเพื่อให้มันมีสีสันสวยงามแค่นั้นเองนะไม่ได้ใส่แป้งเพื่อเพื่ออะไรนะ เพื่อให้มันมีสีสันสวยงามเอาตั้งกระทะรอไว้แล้วพี่นายทอดเลย ไป ตั้งกระทะแล้ว เอา เอาเร็วเร็ว ตั้งกระทะน้ำมันร้อนใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย อ้าวแล้วก็คนนะคนให้มันกระจายตัว คนให้มันกระจายตัว นั่น คนเลยคนเลย แล้วก็เปิดไฟแรงๆนะเวลาทอดอ่ะ พอน้ำมันเริ่มยุบตัวเราก็เปิดไฟแรง อ้าว เปิดไฟแรงเลยต้องทอดไฟแรงนะทอดหมูอ่ะถ้าทอดไฟอ่อนๆหมูมันจะแข็งนะพี่นายเนาะ อ้าวทอดเลยเปิดไฟแรง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุกเหลืองนะ มาดูตอนที่มันสุกเหลืองกัน เขี่ยให้มันเป็นตัวใครตัวมันแล้วปล่อยไว้ แล้วมาดูตอนที่มันสุกเหลืองนะ อ้าวสุกแล้วเรามาดูกันโอ้เหลืองสวยมากเลยทุกคน นี่นะหมูทอดกระเทียมพริกไทยดำเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะ สุกแล้วสุกแล้วเอาไปพี่นายเอาขึ้นเลย นายเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย สุกแล้วสวยงามมาก สวยงามจริงๆไม่ยากนะประมาณสิบนาทีนะทอดสิบนาที สวยจริงๆเลยนะโอเค
มีช่วงไหน